คันว่าตามหลักพุทธศาสนาก็สิยกพระสารีบุตรเป็นตัวอย่าง เขาทัพพี่เดียวที่เขาราชพราหมณ์ยังห่อเข่า สมัยเป็นฆราวาสตักบาตรทัพพี่เดียว ขึ้นเวิง พระเณรเฮาได้เฮียนนักธรรม เฮียนพุทธประวัติ อนุพุทธประวัติ จำได้เรื่องราชพราหมณ์กับพระสารีบุตร ซ้ำนี่ก็พอแห้งเลยเด้ เข้าทัพพี่เดียว อันนี้ครูบาอาจารย์อยู่นี่ ยามมื้อเช้าก็ไปบิณฑบาต มาหลายปั้นเด้ หลายหวดเด้ มาหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายอยู่ นึกถึงธรรมตัวนี้ เกิดหิริโอตตัปปธรรม เกิดวิริยธรรม เกิดสติสำรวมระมัดระวัง ไปหม่องอื่นก็คือกัน เฮาบ่แม่นญาติ ส่วนมากสิเป็นลูกเป็นหลาน ไปแน่ บ่ไปบ้านเมืองสิว่า ลูกหลานบวชจักคน บ่ทำบุญตักบาตร บ่ลงวัดจังหัน เนี่ย อันนี้พระนี่ อยู่ในเพศนี้ไปใช้กันเลย บ่อดตาย เครื่องหมายตัวนี้บ่งบอก พุทธบริษัทเห็น เป็นสัญลักษณ์นักบวช สาวกของพระพุทธเจ้า อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเรา เป็นเนื้อนาบุญของเรา ให้เข้าให้น้ำ สัตว์สิ่งเดรัจฉาน ยังบ่ทอ สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้มนุง ทรงผ้ากาสาวพัส ประกาศตนประกาศตัวเป็นบรรพชิต มาประพฤติปฏิบัติเป็นสมณะเป็นพระเป็นเณร นี่ชาวพุทธ ยกตะเก้าเจ้าที่หัวคนที่ใส่บาตร เฮ็ดปากมั่มๆ นะ ฟังเบิ่งเด้อ เฮ็ดปากมั่มๆ เขาว่าจังไดล่ะ เออ ฉันเข้าผู้ขาแล้ว เดินจงกรมภาวนาสวดมนต์ทำวัดเด้ บ่แม่นกินแต่กาแฟโซเลกัน สอดแจ้ง สอดแจ้ง ลงท้องตายเด้ พระสารีบุตรระลึกถึงราชพราหมณ์ตักบาตรให้ทัพพีเดียว คือเบิ่งเนี่ย ผู้เรียน นี่เรียนแล้วก็น้อมมา ปัจจุบันนี่ เป็นเครื่องเตือนเฮา มื้อนี้อาตมาก็สลดสังเวช บิณฑบาตทุกเช้าทุกเช้าย้ายร้านใส่บาตรซุมื้อซุมื้อ จัดติดตัวให้มื้อละเถาละเถา ซุมื้อ ถึงจะมาอยู่อำนาจ มื้อเช้าเขาละซุ่มกันอยู่หั่น แล้วบ่ลุก ตักกุญแจเข้าไป แล้วอยู่ผู้เดียว ร้านขายปุ๋ยอยู่ในตลาด ลูกน้องมา บ่เห็นเฒ่าแก่เปิดร้าน เอิ้นพี่น้องอยู่ใกล้ๆ มาตักกุญแจเข้าไป จนแขน เนี่ยเอาศพไป ไปนอนอยู่วัด เนี่ย เมื่อวานนี่เขาใส่กล้วยให้หลาย แม่หมานกล้วยสามหวี เจ้าหวีหน่วยห้าแสน บ่แม่นหวีก็อีกต่างหาก เอาปันกันหวีนี่ว่ะ กลุ่มใส่บาตรอยู่นี่ เอาปันกันเด้อ จักแล้วเขาได้กินบ่ผู้กล้วยก็ได้ โอ้ นี่ฟังไว้ เฮาก็อนิจจาวัฏสังขารา อนิจจาเหมือนมา กุศลธรรมา กุศลธรรมา พระนี่พ่ออยู่กับตาย หืม บ่เอาไกลดอก เออ สาธุพระนิพพานเอาไว้พุ่นซะก่อน มันสิไปอยู่ดอก คันหูจักคิดตัวดิ เออ ย่ามเป็นคนตาย ไปซักอนิจจาน้ำพระน้ำเทิดตัวนี้ หรือเขาหอบสิ่งหอบของทำบุญหาพ่อหาแม่ปู่ย่าตาทวด เออ หมดบังสกุลเลย บังสกุลให้เขาแล้วก็บังสกุลให้เจ้าของ ว้าย เห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้ ใจมันหดเด้ หดแล้วที่นี่ สิสำเริบเกิดสืบสานสิออกไปทางนอก หยุด เออ อันนี้ละ